ได้ยินเสียงผมสะดุ้งตื่นเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครวิ่งวะ
ไหน
นั่นฮะ เหมือนมันจะขึ้นห้างเหรอ
ใครวะ
ไหน
ไหน
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยลายแล้ววะนั่นน่ะ
โอ้ไหม
เฮ้ย ชัดมากเฮ้ย
เฮ้ยลายเหรอ ลายแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้
เหมือนลายเสือเลยแดงเชื่อป่ะ
ชัดมาก
อยู่ไหนวะ
นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ชนเผ่าอะไรวะพี่ลองคุยภาษาพี่ดูดิ
ผมยาวเฟ้ยเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันใส่เสื้อหนังอะ หนังสัตว์เหรอ
หนังเสือป่ะ
ทีนี้ผมคิดบวกนะผมว่าเป็นคนชนเผ่าอะไรสักที่นะ
หนังเสือนะ โอ้
ผมยาวเหยียดเลย
พี่ลองคุยภาษาพี่ดูดิพี่
เฮ้ย
ผมยาวเฟ้ยเลยอ่ะ ส่งภาษาได้ป่ะ
แขนอะเหมือนมันไม่มีแขนนะ
ฮะ
เหมือนมันไม่มีแขนนะ
ไม่มีแขน